นี่พวกเรากำลังจะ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  ทำอะไรเอ่ยนะคะ ดู วัตถุดิบนะคะ ว่าพวกเราสิเฮ็ดหยังเนาะ มาคอยชมตอนต่อไปนะคะ
ซากก็เป็นแต่เบ้า
แต่อันนั้นบ่แม่นเด้อนั่นอันนั้นบ่แม่นของน้อง
มันบ่แม่น
อันนั้นของน้องเด้อ
เขามาเอาแมว โอ้เป็นตาเผ็ดเหรออีเม น้องพี่ เจอเป็นตา
เอาเลยเอาเลย
ว้าย
เพิ่นก็ วันนี้อากาศดีๆเนาะค่ะ
ซากจะเบาเถียวจะเรียกมัน
สากกับครกบ่เกิงกัน สากสั้นๆ ครกครกก็ใหญ่สากก็น้อย
บอกคุกน้อยแถมบ่พอ จะได้บ่เงินแรกโอ้ยเอาให้มึงปึงหนึ่งห้าร้อยอีกสามร้อยไง
ถามไผ
สามร้อย ถ้าถ้าตามก็บ่ไปตะกินเลยนะ ซากมันเบา
กินกินคือเก่าหั่นล่ะอดเอามันบ่จั่วๆเด้อค่ะสากเบา
ซากมันเบา
สากสั้น สากเจ้าหั่นเดะ
โอ้ ยเดี๋ยวหาซากไหม
สากเจ้าของมีอยู่
สากนี้ค่ะ
เปลี่ยนสากพี่น้องเปลี่ยนสาก เปลี่ยนสากซะดีๆพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยพอละท่านคือเบามาคือพ่อมือวะ สามพี่น้อย เนี่ย ของแท้ค่ะของแท
ของแท้ของแท้
้ เสียงเขาก็เป็นแต่แตกแต่แตกแล้ว
ตำรถ
ตำแรกไร
มันบ่แซ่บ
มันไม่แซ่บ
เปียกบ่ขมติมะนาวนั่น
ไม่ใส่หมดค่ะไม่ใส่มะเปียกนะคะหนูไม่ใส่หนูไม่ชอบ มันกินเข้าไปนั่นเนาะ
แม่น
แป้งนัวลงค่ะแป้งนัวลง
ผงนัว
น้ำปลาหนูอยู่ไหน แป้งนัวลงแล้วกับน้ำปลาผงชูรส บ้านดอนไงเฮ็ดให้นะ ไฟประดับบ่เด้อ อะไรเนี่ย อืม
<laughs> มันเป็นมัวมัว
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เอิ้นเรามาซิมก็ได้ตัวตำเนาะ ให้เรามาซิมรสชาติ ในตอนเนี้ยเอิ้นเรามาซิมก่อน
ไปซ้ายมาชิมดูมาเอารสชาติใดเนี่ย ผู้ชาย พี่
ส้มตำพูดหนึ่งเอาไม่เอาช้อนมาชิมเอาช้อนมาชิม
ผู้ใส่ละส่วนนะ
เพราะว่า ต้องเอาอันนี้ตักใส่ช้อน
ดีแต่ว่า ดีดีแต่ว่ารถอันลูกง่ายขนาด
จะต้องปลาร้าซะอีกนะแม่นครูไซว่า
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เส้นเข้าไป
เพราะว่าอันนี้เยอะอันนี้เยอะไงแล้วก็เส้นอีกใช่ไหม
ใช่ จ้ะใช่
ต้องใส่น้ำปลาเออน้ำน้ำปลาร้าอีก
ต้องใช้อ่าน้ำปลาร้าเพิ่มอีก
พากันตำเด้อเอา
เอาตายแล้วเราอัดคลิปเราเป็นคนชิมไปติไลน์เขาให้เราตำเองตายแล้วสิได้กินบ่เนาะบัดนี้
บ่ค่อยตอนนี้กินข้าว
<laughs> แม่พา เผ็ดจัง โอ้โห
เอาใส่ปลาร้าใส่ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ อืมขนมเส้นเป็นโลคุณเนาะ แต่น้ำตาลหน่อยเนาะแม่อึ่งเนาะเดี๋ยวจะเค็ม
แม่น แม่น
เอาแนวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายอยู่ไหน
กระปุกขาวๆฟ้าเหลืองหั่น
โอ้นี่เตี๋ย ใส่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย มะนาวมะนาวมะนาว
นั่นอยู่ข้างหั่น มะนาวกับมะเขือเทศก็น้อยโพดโอ้ย
ตายแล้ว มะนาวไม่ได้ล้าง
ผมเอามาแล้วสิพี่ แม่น้อยจำไปทั่ว ตามแล้ว
โอ้ยแซ่บ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วเด้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ขนมเส้นของคุณใส่ทีหลังเนาะ
อืม
ไปสวดในท่า
เอา นอนที่ใส่แม่ที่พี่
แม่ฝนจะเสร็จแล้วเรียกแม่บ่อยให้หน่อยนะ นัดกันไว้ จะมากินตำอันนี้แม่ฝนก็มากินนำกันเด้อ
เขาเรียกตามอะไรเลย
ตำขนมเส้นใส่ตีน
โอ้โห ใส่คนหน่อยนอนที่ใส่
ไม่ได้มาไอวี่เอาไป
เขามาเขามาแล้ว
เรียกเรียกแม่บ่อยมา
ฮะเขามาแล้วเป็นสาว
เอาไปเที่ยว มาถาดมา
แตกเลย แม่งก็ตาค่อย
โอ้โหนึกว่าจะหนัก
ไหนละตอนตีนน่ะ
นี่ค่ะ
เอานี่ไงสิ ไม่ใช่นะ
อืม
มันต้องตีนพ่อเบื่อพ่อบ้าหน่อยสิ
คนเบิ่งกันน้ำลายออกพี่น้อง
คิดตั้งแต่ได้เมียผู้ใหญ่ยากต้องได้กิน
เออ กินกับมูก็แซ่บเถอะเด้เนาะ
กินผู้เดียวมันบ่แซ่บมาค่ะพี่น้องมา
เงินเท่เหรอ มันเป็นอย่างค่อยกินผู้เดียวบ่แซ่บ
มาโซ้ยมาโซ้ย
เอาผู้ช่วยแกได้ยังไง
อันนี้เฮาอีบ่ยอมยกหัวให้ผู้ใดเด้อค่ะอ่า
เฮ้อ เอ้ย
เราจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครอ่า
นี่ยินบ่
ฮะ
บ่แก
พี่น้องเจ้าเด้
เผื่อเอาเผื่อมันเผ็ดเราไปใส่น้ำปลากินปะเนี่ย
เอ้าเขาสั่งกูตกดิ ฮะ
มาเร็ว